เช้ามืดวันนี้นะครับที่ตามเวลาของ ประเทศไทยนะฮะก็ตรงกับที่แคนาดานะฮะเขามีการแข่งขันแบดมินตันชายคู่นะครับ
ครับ
แคนาดาโอเพ่นที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานะครับแล้วก็คู่ชิงชนะเลิศของชายคู่เป็นปรากฏว่าทีมไทยเจอกันเองนะฮะก็เป็นคู่ของมณีพงษ์จงจิตหรือว่า
อืม
เอ นะครับกับต้นน้ำ นิพิษพลพวงพั่วเพชรนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นมือวางอันดับสองของรายการก็เจอกับคู่ของบดินทร์อิสระหรือว่าอาร์ตกับท็อปภควัตวิไลลักษณ์นะฮะไฮไลท์อยู่ที่มณีพงษ์นะฮะเอกับอาร์ตบดินทร์อิสระย้อนหลังกลับไปเนี่ยสองคนนี้เคย เคยสร้างชื่อเสียงด้วยการเป็นคู่หู คู่แบด
ครับ
ด้วยกันนะฮะ
อืม
แล้วก็ไปโชว์ฟอร์มได้ดีในกีฬาโอลิมปิกเมื่อปี สองพันสิบสอง
อ่า
จนกระทั่งได้ชื่อว่าเป็นคู่หูนรกแตกนี่แหละฮะคนขวามือเนี่ยนะฮะก็คืออาร์ต
นี่ อืม
บดินทร์อิสระ
อ่า
คนซ้ายมือก็คือมณีพงษ์จงจิตหรือว่าเอนะฮะ ตอนนั้นที่ยังเป็นเพื่อนคบหากันอยู่นะฮะแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยตอนหลังก็แตกคอกัน
อืม
นะฮะด้วยเหตุผลส่วนตัวและหลายๆอย่างนะครับก็เลยอยู่กันคนละทีมแล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันจนกระทั่งมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าเกมแรกผ่านไปนะฮะคู่ของมณีพงษ์ ก็สามารถชนะไปได้ก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง เสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนแดนนะฮะเปลี่ยนแดนระหว่างที่เปลี่ยนแดนก็เกิดเหตุขึ้นนะฮะภาพที่จับได้แล้วก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกนะก็เป็นภาพนี้เสื้อสีส้มนี่นะฮะ
อืม
ก็คือเอเอ้ไม่ใช่อาร์ตบดินทร์อิสระ ไล่ต่อยไล่เตะ เอมณีพงษ์นะฮะ ล้มลงไปจนกระทั่งมีคนเข้ามาแยกมาห้าม นี่นะฮะ เหตุการณ์ถึงสงบลงคนที่เดินมานี้ก็คือเอมณีพงษ์นะเสื้อแสงหลุดหมดเลย นะครับ ซึ่งภายหลังจากที่นี่ดูอีกครั้งหนึ่ง บดินทร์เนี่ยคือใส่เสื้อสีส้มนะฮะ ชกไปสองทีกระทืบไปทีนึงก็ชกอีกทีนึง
วิ่ง วิ่งไล่มาจากอีกสนามหนึ่งมาสู่อีกสนามหนึ่งเลยนะฮะ
โอ้โหข้ามมาไม่รู้กี่สนามนะฮะ แล้วก็มีสื่อที่นั่นจับภาพได้แล้วก็โพสต์ไป เผยแพร่ไปทั่วโลกนะฮะแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับทางอาร์ตบดินทร์อิสระก็มีคลิปออกมานะครับกล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับยอมรับว่าตัวเองผิดแล้วก็ คลิปนี้นะฮะเนื้อหาของคลิปก็คือว่าเขายอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเรามีคลิปไหมฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
สิงห์บดินทร์นะฮะ
ใช่ฮะ
สวัสดีครับ ผมวดินทร์อิสระ ผมต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากผมโดนไม้แร็กเกตฟาดเข้าที่หู จนเลือดออก หูฉีก ทำให้ผมขาดสติ ผมต้องขอโทษ แฟนๆชาวไทยทุกคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงประเทศชาติ ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ผมขอให้เรื่องจบลงแค่ตรงนี้ ขอบคุณครับ
นี่นะฮะ ถ้าฟังจากคุณรุ่งนภาพินทุวัฒน์นะฮะผู้จัดการแบดมินตันไทยเนี่ย
อืม
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับว่าช่วงระหว่างแข่งขันเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของนักกีฬาบางคนที่
อืม
เวลาถึงตอนไฮไลท์จะตบจะเตะอะไรเนี่ยเขาจะต้องมีเสียงออกมา
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะมณีพงษ์เองก็เหมือนกันเวลาจะขึ้นตบแต่ละทีจะต้องส่งเสียงร้องแล้วค่อยตบนะฮะ
อืม
แล้วก็เวลา
ตบลูกใช่ไหมตบลูกขนไก่
ตบลูกของไก่อ่าพอเวลาขึ้นแต่ละทีร้องแล้วก็ตบเนี่ยนะฮะก็จะถูกบดินทร์ตะโกนถามว่า
อ่า
ร้อง ร้องทำเหี้ยอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะฮะร้องทำเหี้ยอะไรนะฮะแล้วก็ให้ของลับกันนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ช่วงระหว่างที่มณีพงษ์เสิร์ฟบดินทร์ก็จะหันไปพูดกับโค้ชโต้งนะฮะหรือว่าคุณสิริพงษ์สิริภูลโค้ชของมณีพงษ์เนี่ยบอกว่าหลัง แข่งเสร็จแล้วเนี่ยชกกันเลยไหมพี่จัดให้ชกกันเลยไหมพี่ ประมาณนี้
ครับ
นะฮะก็มีการยั่วยุกันไปมาตลอดนะฮะมีการให้ของลับกันไปมาระหว่างแข่งขันตลอดจนกระทั่งมาถึงช่วงเปลี่ยนแดนจบไปเกมแรกคู่ของมณีพงษ์ชนะช่วงเปลี่ยนแดนเนี่ยนะฮะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่ง ทางบดินทร์เองเขาก็ยอมรับว่าเขาเข้าไปชกก่อน
อืม
ชกแล้วก็มณีพงษ์วิ่งหนีแล้วระหว่างที่มณีพงษ์วิ่งหนีเนี่ยก็เอาไม้แร็กเก็ตเนี่ยฟาดไปที่หู ของบดินทร์ จนกระทั่งเลือดไหลบดินทร์ก็ยิ่งโมโหใหญ่ก็เลยไล่ชกเข้าไปใหญ่
ครับ
นะฮะแต่คู่ของ คนที่เล่นคู่กับบดินทร์เนี่ยนะฮะก็คือคุณภัควัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าภาพที่เห็นมันก็คือตอนที่บดินทร์เนี่ยไปชกเขาแต่
บอกว่า
อืม
ภาพก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่มีใครจับภาพได้ เขาพูดประมาณว่ามณีพงษ์เนี่ยเป็นฝ่ายยั่วยุแล้วก็ให้ของลับก่อน
ตอนที่เปลี่ยนแดน
ตอนเปลี่ยนแดนให้ของลับก่อน
ใช่ไหม
มณีพงษ์ให้ของลับก่อนบดินทร์ก็เลยชก พอบดินทร์ชกเสร็จมณีพงษ์ก็เลยแร็กเก็ตฟาดไปที่หู
ครับ
พอฟาดเสร็จก็วิ่งหนีบดินทร์ก็เลยวิ่งไล่ตามแล้วไล่ชกเข้าไปอีก
อืม
อืมนี่ฮะก็หูฉีกนะฮะ
นี่ หูฉีก
บดินทร์ก็บอกว่าต้องเย็บไปห้าเข็ม
ใช่
ครับ
จากที่โดนแร็กเก็ตของทางมณีพงศ์นะฮะ
อ่า
ซึ่งช่วงก่อนที่จะวิ่งมาเนี่ยไม่มีใครจับถ่ายไว้นะฮะ
ใช่
แต่ว่าคุณภัควัฒน์เนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะช่วงเปลี่ยนแดน
อืม
ตรงนั้นแต่ว่าดูจากคลิปซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปที่ โดดเด่นมากนะฮะเผยแพร่ไปทั่วเลย
ใช่ครับ
ก็เห็นว่าบดินทร์เป็นฝ่ายผิดเนี่ยฮะและบดินทร์เขาก็ ได้มาบันทึกภาพบันทึกคลิป
อืม
กล่าวขอโทษขอโพยไปแล้วนะฮะ
ครับ แต่ว่าทางกรรมการเขาก็ให้ทางคู่ของบดินทร์เนี่ยแพ้ฟาวไปแล้ว เพราะว่าดู
อืม
เออ
คลิปย้อนหลังแล้วเนี่ย ก็เห็นว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็ดูจากคลิปก็จะเห็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วน ครับ
อืม
ก็ทำให้คู่ของมณีพงษ์เนี่ยก็ได้เป็นแชมป์ไปเลย
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยนะฮะตอนนั้นแข่งไปแล้วเกมเกมหนึ่งนะฮะซึ่งคู่ของมณีพงศ์กับนิพิษนิพิษพลเนี่ยก็ชนะไป
ครับ
ใช่
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะฮะ
อืม
แล้วพอเกมที่สองก็ต้องเปลี่ยนแดนก็ต้องเดินสวนกันนะครับและตรงนี้แหละฮะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ตอนคู่ของมณีพงศ์ชนะในเกมแรกเวลาได้แต้มเนี่ยก็บอกว่า คู่มณีพงศ์ก็ดีใจนะครับดีใจแล้วก็ไม่แน่ใจว่าดีใจแล้วมี
อืม
ลูกไปเยาะเย้ยอะไรหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วฝ่ายที่แบบโอ้โหแพ้ไปเกมแรกและทั้งคู่ผิดใจกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะถึงแยกแยกคู่กันนะครับ
ใช่
ก็มันก็เดือดปุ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 ดมาตลอดเวลา
อืม
ครับ
นะฮะและเป็นไปถ้าเป็นไปตามที่รายงานข่าวบอกมานะช่วงเปลี่ยนแดนแล้วทางคุณบดินทร์เนี่ยเจอคุณมณีพงษ์ให้ของลับด้วยก็เลยตะบะแตกผึงเลย
อืม อืม นี่ แต่กรรมการที่เขาตัดสินให้คู่ของบดินทร์แพ้ก็เพราะว่าเขาดูคนที่ลงมือก่อน
ครับ
เออ
เขาไม่รู้ว่าใครให้ของลับก่อน
ใช่
คนที่ต่อยก่อนนะลงมือก่อนนะโดน
แล้วก็ผลนั้นก็เกมแรกก็แพ้ด้วยนะแพ้อยู่แล้วด้วยนะฮะก็แพ้ฟาวไปก็ทำให้คู่ของมณีพงศ์กับนิพิษพลนั้นได้แชมป์แคนาดาโอเพ่นประเภทชายคู่ไป
แพ้ด้วย
ครับ
นะครับ นี่ฮะก็เราชิงกันเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความเสื่อมเสียนะครับให้กับแวดวง แบดมินตันของไทยนะครับแล้วก็มันก็อาจจะสะเทือนไปถึง ด้านอื่นด้วย
ใช่
นะครับถึงขนาดที่ทางด้านของนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับอาจารย์เจริญวัฒนศิลป์บอกเลยว่าโอ้โห อยู่ในวงการนี้มาจะหกสิบปีแล้วไม่เคยเจอแบบนี้เลยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไล่ชกกันในสนามเลยนะครับเมื่อก่อนอาจจะมีก็ไป อาจจะผิดใจกันแล้วก็นัดกันไปเจอกันข้างนอกนะฮะแต่เนี่ยถึงขนาดนี้เลยนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าทางสหพันธ์แบดมินตันโลกเนี่ยจะ
อืม
พิจารณาเรื่องนี้ยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็ แบดมินตันไทยชุดนี้ก็จะเดินทางกลับมาที่บ้านเราวันพุธนี้นะครับ
ครับ
วันพุธนี้ก็เวลากลางคืนเกือบเกือบเที่ยงคืน
อืม
นะฮะนี่คงจะเป็นข่าวที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปอีกนานทีเดียวนะครับ นี่ ในขณะเดียวกันนะครับ ในรายการเดียวกันนี้นะครับน้องแนทนิชาออนจินดาพลนะครับ ก็ชนะยิปปุยยินมืออันดับสามจากฮ่องกงไปสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก คว้าแชมป์แบดมินตัน นะครับกรังปรีโยเน็กซ์แคนาดาโอเพ่นไปครองได้สำเร็จนะครับนี่ฮะ
อืม
คือประเภทหญิงเราก็ได้ด้วยนะครับ
ครับ
เราได้ด้วยนะครับ
ก็เราได้หญิงเดี่ยวแล้วก็ชายคู่
นี่ฮะ
นะนี่คนนี้
นิชาออนน่ารักมากนะฮะ วันนี้เราก็เลย
ติดแท็กคำนี้ฮะ
ติดแท็กใช่ฮะแบดไทยไปมวยโลกเอ้ยแบดไทยเฉยๆ
แบดไทย ครับ
แบดไทย นะฮะ แม่เสียดายวันนี้คลิปที่โดดเด่นในในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กแทนที่จะเป็นคลิปแห่เทียนพรรษาใช่ไหม
ครับ
ทางน้ำบ้างทางนู้นทางนี้บ้าง
อืม อืม
โอ้โหปรากฏว่ามีแต่คนดูคลิปนี้ทั่วไปหมดเลย
ใช่
นะฮะ เอาละเอาละพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ